เลิกยัง
พี่ถามด้วยเขาจะต่อเวลาป่ะ
ฮะ อะไรเดี๋ยวฟังแม่เขาอะไรนะ เดี๋ยวสักครู่เราจะขึ้น QR code ด้านหน้านะครับสแกนไลน์แล้วส่งแชทมานะฮะ
โอ้โหยังพูด
อะไรพี่สาวบอกว่าอะไรนะฮะ สวยขยี้ใจ
สวยใจสักครู่เดียว
โอ้โหสักครู่เดียวเดี๋ยวจัดให้นะฮะ
พี่ต่ายทักทายหน่อยครับคืนนี้
สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีพี่น้องชาวลพบุรีทุกท่านด้วยนะครับรวมไปถึงร้านค้าร้านขายทุกๆร้านกันด้วยแล้วกันวันนี้กับพวกเราเทนเซนท์วาไรตี้นะครับในช่วงแรกตรงนี้นะครับก่อนที่จะพบกับศิลปินของเราค่ำคืนนี้ด้วย
ครับคุณพี่ ค่ำคืนนี้ใครมาคุณพี่พบกับใครครับ
จ๊ะจ๊ะ
จ้าไหนอ่ะ
จ๊ะเอ๋นี่ไง
นู่น
จ๊ะนงมณีนะครับหรือว่าจ๊ะอาสยามด้วยแล้วกัน
ยังไม่เลิกมา
ยังไม่เลิกนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับพบเจอกันอย่างแน่นอนเต็มวงด้วยวันนี้ขนกันมาแล้วประมาณ3 รถ 10 ล้อได้นะฮะ
เดี๋ยวขนอะไรมา
จะ
กระท้อน
เอาขนกระท้อนจ้าขนกระท้อน
เอากระท้อนมาขายนะฮะก็กติกาของเรานะครับง่ายๆเลยอยากฟังเพลงไหนแนะนำกันขึ้นมาได้
ว่าไงคุณ ว่าอะไร
ฮะ
ขอก่อนด้วยฟังก่อนครับผม
แล้วถ้าอยากรัดคิวทำไงคุณพี่
เอาตังค์มาสิครับ
อย่างสวยขยี้ใจที่ขอมาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนรอคิว
ถ้ามีตังมาเล่นเล่นไหม
อ่ะ สวยสวยขยี้ใจนะฮะถ้าเป็นที่อื่นแนะนำนะครับเราจะคิดแค่
แค่
300 บาทนะฮะ
แล้วที่นี่
ที่นี่อ่ะ
ที่นี่กันเอง200ก็พอครับผม
ลดราคาพิเศษวันนี้ย้ำด้วย
ช่วงนี้ร้อนเงินร้อนเงิน
ก็ลองเรียอะไรลองรวมเงินกันดูตรงนั้นน่ะ ใครอยากฟังสวยขยี้ใจ
อะไรครับคุณพี่อะไรฮะ
200
สองทีพี่ก็บอกเฮ้ย หอมแก้มหอมแก้ม นะครับก็ทักทายกันนะครับตรงนี้ก็
ครับผม
ด้านนอกนะครับด้านนอกนะฮะ
ทำไมครับ
เดินจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
นะครับเรียนเชิญนะครับด้านในลานคอนเสิร์ตของเราตรงนี้
ฮะ
ฟรีทุกอย่างนะฮะ
ครับผม
นั่งได้ชมได้นะครับถ้าอยากเสียตังค์จับไข่นักร้องของผม
บรรยากาศคล้ายๆงานวัด
เฮ้ย จับได้เหรอ
ฮะ จับได้แต่อย่าดึงนะกัน
วันนี้สวัสดีอาจารย์ชัยด้วยสื่อกลางของการโปรโมทนี่เมื่อกี้ให้รางวัลมาด้วย
ครับผม แน่นอนด้วยแล้วกัน
เมื่อกี้ได้ไป 100 บาท
ขอบพระคุณสำหรับรางวัล100 บาทนะครับให้มา100
ใช่
บาทตรงนี้ให้กลับไป125 บาทกันครับผม
โอ้โห ได้อีก 25% เลยนะคุณพี่ให้นะ
ก็ 125% เนี่ยนะฮะก็
เราก็ไปอย่าไปโอเวอร์แบบคนอื่นเขา
<laughs>
บางคนบอก100คืนไป100
แล้ว
ล้านไม่
โอ้ไม่ได้
ได้หรอก
หาที่ไหนล่ะ
นะฮะ พี่อยากได้สัก500ไหมครับ
ทำไงอ่ะ
ลองบวกลบคูณหารเอาครับผมร้อยละ25 บาทนะฮะ
เฮ้ยดีว่ะมีตลกด้วยอ่ะหัวค่ำดีว่ะ สนุกดีอ่ะ
ชอบไปชอบ
ชอบอันนี้ชอบ
ชอบวันนี้เดี๋ยวเล่นลูกทุ่งให้ฟังบ้างดีกว่าไหม
โอ้โห
วันนี้มีหนูมิเตอร์เดินทางมาด้วยเนี่ย
มาด้วยเหรอ
เนี่ยหนูมิเตอร์
อ๋อ
หนูเตอร์อยู่ลพบุรี
ใช่
อ่ะสักหน่อย
ฟังเพลงช้ากันบ้างดีกว่านะครับบรรยากาศสบายๆครับผม
กูก็เล่นตลกไปเรื่อยมือกลองกูก็นั่งขำตายเลยวันนี้
เดี๋ยวสวยก็ยี่ใจเดี๋ยวเล่นให้นะเดี๋ยวสักครู่เดียว
ขำดีเหลือเกิน
เพลงกับฟังเพลงไทยลูกทุ่งช้าๆบ้างแล้วกันนะครับผม
นักร้องฝีมือดี ดูมิเตอร์
พี่เป็นหนุ่มเรือเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายยันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ แห่งหัวเรือลำโต ทางปากน้ำโพ สันโธ พี่เลยลงคอยกินกับเรือน้องจำคิดเอื้อเฟือให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญ ยืนคืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืนพอรุ่งเช้านอนตื่นจะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญญาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโต ผูกโบใส่เสื้อสีไทย
มีแดนเซอร์ด้วย
น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากพายเรือฉันมาเช่ไร อยากอยู่ใกล้ แม่คนตามอง รุ่งอรุณเรือเจ้าแก้วตาต้องถอยเรือก่อนนา แม่ควันตาที่ขอลาก่อน ชาวเรือใต้ ฝั่งตัวรักเรือ ตาก่อนโบกเรือ แก้วตาควันอ่อนแม่คนตามอง อย่าลืมชายเรือ
นั่นแดนเซอร์เรียกว่าลำไทเก๊กเขาแบบ น้องเหมือนลำไทเก๊กเลยนะ
พูดไม่เคยมาแต่โดนพ่อเลยเราไม่รู้เลย สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผม เป็นบุญญาที่ได้มา ฝากน้ำโพ พบน้องคนโต ผูกโบใส่เสื้อสีไทย น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากพายเรือฉันมาที่ไร อยากอยู่ใกล้ แม่คนตามอง รุ่งอรุณเรือเจ้าแก้วตาต้องถอยเรือก่อนนา แม่ควันตาพี่ขอลาก่อน ชาวเรือต้อย ต่ำตัวรังโบยำตาบอดโบกมือลาพ่อตาควันอ่อนแม่คนตาหอน อย่าลืมชาวเรือ โทษนะครับพี่ต่อเพลงจบลงกันขอเสียงขาถุยสักหนึ่งครั้งครับผม
เพลง ตบมือก็พอ
ตบมือเหรอ
ไม่ต้องไปฆ่าทำไม
แหมขอบคุณครับผม
โอ้ ย ดังเหมือนบังคับให้ตก
เฮ้ย